มาเร็วๆ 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 เออ น้องนำโชคไปอยู่กลางถนนค่ะเพื่อนๆ แม่มองเห็นเมื่อกี้เห็นรถบีบแตรใส่ แม่เลยเรียกเข้ามา โอ้ มันจริงๆ เลย เออ ไปอยู่กลางถนนน่ะเมื่อกี้ เออ แม่ถามหาว่าน้องนำโชคไปไหน ที่ไหนได้ มันไปอยู่กลางถนนค่ะ เออ มันจริงๆ เลย นั่น มึง ต้องมีอะไรกัดสักอย่างละ มึงไม่อยู่เฉยเลยมึง ไอ้นำโชค ฮะ มึงอยู่เฉยๆ เป็นไหมปากมึงน่ะ เฮ้อ ไอ้คุณชาย เฮ้อ อยู่เฉยๆ เป็นไหมลูก หือ เออ ต้องกัดนั่นกัดนี่ตลอดเลยวะ เฮ้อ เออ นั่น เอา มึงกัดขาดไหมทีนี้ เอา นั่น น้องหมา <laughs> ไอ้สำเร็จก็จะกัดกับเขาสิสำเร็จ เอา มึงนำโชค มึงหาอะไรกัด เอามึง เอา ทีนี้ เอา เออ คุณชายนำโชคอ่ะ กัดนั่นกัดนี่ตลอดไม่เคยหยุด ได้ไม้อัดอีกแล้วมึง <laughs> ได้ไม้อัดอีกแล้ว <laughs> เอามึง อยู่เฉยๆ ไม่เป็นนะ ต้องมีอันนั้นอันนี้กัด เออ เอาอยู่เฉยๆ ไม่เป็น เอา น้องนำโชคได้ไม้อัดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> กัดไม้อัดอีกแล้วน้องนำโชค มันอร่อยไหมล่ะลูก ฮะ นำโชคมันอร่อยไหมลูก ไม้อัดนะ ฮะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ฮะ มันอร่อยไหมลูก หือ อร่อยไหม ฮะ ไม้อัดนะ อร่อยไหมลูก หือ หือ นู่น พี่ตาน้อยอ่ะ อ้าว กัดไปด้วยกินไปด้วยมึงทีนี้ อ้าว กัดไปด้วยกินไปด้วย เอา เอามึง เอามึง นั่น เออ นั่นพี่ตาน้อยมาแล้ว พี่ตาน้อย พี่ตาน้อยมาหาน้องนำโชคแล้ว เออ นั่น นั่น มึง <coughs> หาอะไรกัด น้องหมาไม่อยู่เฉยค่ะเพื่อนๆ <coughs> พี่ตาน้อยก็หาของกัดแล้วทีนี้ เอามึง <laughs> คันเห็บกัน คันหมัด เอามึงทีนี้ น้องหมา <laughs> อย่าออกถนนนะลูก อย่าออกถนนนะ อย่าออกถนนนะลูก มาเร็วเร็ว มาเข้าบ้านเร็ว มาเร็ว ไปแม่เข้าบ้านเร็ว มาเร็ว เอาแม่เข้าบ้านเร็วเร็ว มา เร็วเร็วเร็ว ไปเข้าบ้านเร็วลูก เร็ว เร็วเร็วไป นำโชค ไปแม่พาเข้าบ้านเร็วลูก เร็วไป เร็วไปนะ แม่พาเข้าบ้านเร็ว <coughs> เร็วคุณชาย ไอ้นำโชค ไปลูกไป แม่พาเข้าบ้านเร็ว มาเร็ว มาเร็ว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  มามามา ใครจะกินขนมเร็ว ใครจะกินขนมแม่เข้าบ้านเลยเด้อ แม่เข้าบ้านแล้ว ใครจะกินขนมมาเร็ว มาตาน้อยมา มึงจะออกไป นำโชคมาลูกมา กูเอาขนมให้กินเร็ว มา มา นำโชค ใจเลย เมือง มาเนี่ย มาเนี่ย